ครับ จากช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนทำ YouTube และแฟนเพจนะครับ วันนี้ เราอยู่กันที่งาน ขุด จะเรียกอะไรว่าอะไรดีครับว่า ร่องสวนหรือกัน ร่องสวนหรือว่าคลองไส้ไก่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ตามแผนงานเดิมของเจ้าของเขาครับที่เขาต้องการก็คือต้องการร่อง กว้างสองเมตรแล้วก็ลึกสองเมตรนะครับไม่แบบไม่มี slope แต่ท่านี้เราก็ได้ทำการเสนอไปว่า ร่องร่องสวนความลึกที่สองเมตรเนี่ยมันควรจะมี slope บ้างนะครับเหมือนกับเจ้าของที่เขาที่เขาน้อยเขาไม่ต้องการ slope อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเสนอไปที่ อย่างน้อยต้องมี slope บ้าง ลึกที่สองเมตร ก้นเมตรห้าสิบปากสามเมตรนะครับร่องนี้ร่องแรกที่เราขุดไปนะครับ พอดีเจ้าของเขาขุดไปแล้วเจ้าของเขาว่า เขาว่าไอ้ดินมันน้อยเขาเลยขอเพิ่มความกว้างอีก ก็เลย ก็เลย เพิ่มมาเป็นขุดใหม่ครับเป็นร่องนี้นะครับ ร่องที่สอง ก็ ก้นสองเมตรปากสี่เมตรนะครับเพิ่มความกว้างอีกเมตรหนึ่งตัวนี้ก็เลย เราก็เลยคิดราคาเพิ่มมาอีก สองพัน นะครับเพราะว่า เดิมที ขุดร่องร่องเล็กเมื่อวานเนี้ยผมว่า จะถอยแต่ร่องเล็กนะครับเพราะว่ามันจะเป็นดินดานนะครับหินพลาน เนี่ยเห็นไหมสังเกตว่าลงไปประมาณเมตรหนึ่งจะมีหินอยู่หนาประมาณเมตรหนึ่งครับ นี่กว่าจะแงะได้นะครับใช้เวลานานมากนะครับ ก็เสียเวลาไปแถมแล้วแงะขึ้นมามันเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับ เท่าเกือบเท่าองค์มังกรเลยครับบางก้อนก็เล็กอาจจะเล็กบ้างครับเราต้องมาเสียเวลากบอีกครับ ผมก็ได้ทำการเขี่ยกบให้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็บางบางจุดอาจจะมีหินโผล่บ้างครับเนื่องจากหินก้อนใหญ่บางทีเรากบไม่ไหวนะครับเสียเวลากบ ก็คือเราเหมาขุดดินนะครับเราไม่ได้เหมาขุดหินนะครับ ว่าเจอหินพลานบางทีก็ รถใหญ่ก็ถอยเหมือนกันนะครับ เนี่ยสังเกตว่ายิ่งช่วงกลางนี่หนาเมตรกว่านะครับ เนี่ยกว่าจะขุดผ่านได้เสียเวลานานมากเลยครับ ลำพังถ้าขุดดินเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ การเก็บงานแล้วก็จะเขี่ยเก็บให้ประมาณนี้นะครับก็คือจะปรับให้มันนูนนูนกลางเพื่อในการเขาจะปลูกผักอะไรประมาณนี้นะครับ เราเลยต้องเอาดินกบหน้าให้ไม่งั้นก็ปลูกผักไม่ได้มันมีแต่หิน ก็ที่ไม่ได้ลงคลิปให้นานก็ไม่ใช่อะไรครับ ที่หายไปก็คือมีแต่งานเร่งๆนะครับนี่ก็งานเร่งนะครับฝนก็เริ่มจะลงเม็ดแล้ว วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับผมก็ว่าจะไป ปรับผมจะปรับเก็บงานส่งให้นะครับแล้วก็ผมจะไปตักดินต่อแต่ว่าฝนก็ลงเม็ดมาแล้วไม่รู้จะวิ่งได้เปล่านะครับ ตัวนี้ก็ กว้างสี่เมตรนะครับปากสี่เมตรก้นสองเมตร แนว slope ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าขุดมี slope แต่ไม่ไม่เราไม่ได้แต่ง slope นะครับเนื่องจากเป็นหินแต่งไม่ได้ก็ราคาตกลงกันไว้เราคือเราเราไม่ได้แต่ง slope นะครับ ก็คือขุดให้มันเอียงเฉยๆก็คือไม่ได้แต่ง slope ถ้าแต่ง slope ก็ต้องอีกราคาหนึ่งนะครับ ก็ก็เหลือแนวนี้ครับที่เราจะเขี่ยดินเฉลี่ยดินพอดีฝนลงเม็ดมาแล้ว การไล่ดินนะครับผมก็จะทำการไล่ไล่งานหยาบก่อนนะครับ ไล่ดินที่กองเนี่ยเฉลี่ยมาให้มันใกล้เคียงกันก่อนแล้วเราค่อยปรับลายนี้นะครับมันจะทำให้งานเราไวขึ้นนะครับ เราไม่ใช่ว่าเราดึงมาแล้วรูดเรียบมาเลยจะเสียเวลานะครับ เราทำงานหยาบให้เสร็จก่อนนะครับคือไล่เฉลี่ยดินมาก่อนแล้วเราค่อยค่อยปรับนะครับ ไล่เฉลี่ยดินมาแล้วเราก็กบหินให้หมดก่อนนะครับมันจะมีหินเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกัน ผมก็ ขนาดนี้ผมตักหินลงก่อนบ้างแล้วนะครับ ก็สังเกตดูก้อนหินนะครับเนี่ย เกตใส่มือผมเนี่ย ก้อนนี้ก็ ใหญ่พอสมควรนะครับมันจะมีเป็นหินตลอดนะครับคือผมตักลงไปก่อนนะครับหินลงก่อนแล้วก็เอาดินใส่นะครับ แต่ก็จะมีบางส่วนที่ลอยๆอยู่เราก็ต้องกบอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไล่ดินพวกกองกองนั่นแหละมากบ เพื่อไม่ให้หินโผล่มากนะครับ ก็คือผมจะกองทรายแยกไว้นะครับเพื่อเอาไว้กบหน้า ก็ตามสภาพนะครับก็คืองานเราทำยากแต่ราคาเราเท่าเดิมนะครับ เราไม่ได้เพิ่มราคา เดี๋ยวผมจะต้องรีบทำก่อนนะครับ เพราะว่าฝนตกมาแล้ว ครับ พอเราเฉลี่ยดิน เกาแบบเฉลี่ยดินได้ลักษณะนี้แล้วครับ ก็หมายถึงว่าเราทำงานหยาบเรียบร้อยแล้ว แต่นี้เราก็จะทำการปรับ ให้ ให้หน้ามันเรียบนะครับเพื่อให้มันดูดีสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาปรับให้เพื่อนๆดูกันเลย ก็ เราเราจะไม่ ไม่กวาดแรงมากนะครับเพราะว่าถ้าเรากวาดแรงเนี่ย เดี๋ยวเฟืองสวิงมันอาจจะพังได้นะครับเผื่อเพราะว่าในพื้นเนี่ยมันมีหินนะครับ ก็จะทำการกวาดพอประมาณนะครับเพราะว่าต้องระวังหินด้วยนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะต้องไปวิ่ง ตักหินต่ออีกที่หนึ่งนะครับ ครับ การปรับโดย แมคโครล้อยางนะครับ มันก็จะยากกว่าล้อแท็กนะครับ มันจะยากตอนที่เราจะต้องขยับตัวไปเรื่อยๆครับ มันก็จะมีวิธีอยู่สองวิธีนะครับ ก็คือวิธี วิธีที่หนึ่งถ้าเรา ใส่เกียร์ แล้วก็จอดทำงานแล้วก็ปลดเกียร์ เวลาขยับ ขยับใหม่แล้วก็เข้าเกียร์ใหม่ครับมันก็มีสอง มันก็จะใช้เวลามากครับ ตัวนี้ผมเลยเลือกเป็นใช้วิธี เข้าเกียร์หนึ่งไว้แล้วก็ทำการเหยียบคลัตช์นะครับ เหยียบคลัตช์แล้วก็ทำงาน แล้วก็เหยียบเบรก แต่เวลาเราขยับตัวแล้วก็ปล่อยคลัตช์เอาครับเหยียบคลัตช์ไว้เหมือนเวลาเรารถติดไฟแดงครับประมาณเนี้ย มันก็จะลำบากครับมันต้องทำงานทั้งขาทั้งแขนนะครับ ผมก็จะทำการกวาดไปเรื่อยๆนะครับก็จะให้ดินเอียง เอียงลงมาทางที่เป็นคลอง ที่เราขุดไว้นะครับเพื่อเวลา ฝนตกน้ำจะได้ไหลลงคลองนะครับ จะทำการเขี่ยให้ หน้าดินกบ พวกหินก้อนที่เราได้ทำการ เกาไว้นะครับ ครับเป็นไงไงกันบ้างครับ การปรับดิน พอดีฝนตกมา ก็เสร็จพอดีนะครับ เทคนิคผมก็คือว่าถ้าเราทำงานหยาบให้มันได้เนี่ยเวลาเราปรับเนี่ยมันจะง่ายครับ สังเกตว่าผมจะปรับให้เอ็น แบบดินเทไปทางทาง ร่องนะครับเพื่อให้น้ำมันไหลระบายได้นะครับ ก็ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไป นู่นก่อนนะครับ ไปตักดินต่อนะครับ